สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว มีใครชอบกินดอกกะหล่ำบ้างวันนี้มีประโยชน์มาบอกค่ะ ผลทดลองกะหล่ำป้องกันมะเร็งลดความดันโลหิตดีเทียบเท่ากินยาจริงหรือ แพทย์เผยประโยชน์ของดอกกะหล่ำป้องกันมะเร็งแถมยังช่วยลดความดันโลหิตให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ ผักในกลุ่มกะหล่ำปลีเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของคุณสมบัติป้องกันมะเร็ง แต่การศึกษาล่าสุดจากออสเตรเลียพบว่าผักเหล่านี้ยังมีประโยชน์ที่สำคัญต่อผู้ป่วยความดันโลหิตสูง โดยสามารถลดความดันโลหิตได้ดีมากกว่าผักประเภทหัวรากและผลไม้ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานในช่วงกลางวันจะเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดอกเตอร์จางซื่อเฮิง แพทย์ฉุกเฉินชาวไต้หวันอธิบายว่า การศึกษานี้ทำลองกับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่มีอายุเฉลี่ย หกสิบแปด ปี และความดันโลหิตซิสโตลิก ค่าความดันสูงสุด อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ผู้เข้าร่วมการศึกษาได้รับการแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งดื่มซุปจากผักกลุ่มกะหล่ำปลีทุกวันส่วนกลุ่มที่สองดื่มซุปจากผักหัวรากและผลไม้ ผลการศึกษาพบว่ากลุ่มที่ดื่มซุปจากผักกะหล่ำปลีมีความดันโลหิตซิสโตลิกลดลงเฉลี่ย สองจุดห้า มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งมากกว่ากลุ่มที่ดื่มซุปผักหัวรากและผลไม้และหากรับประทานในช่วงกลางวันการลดความดันจะเพิ่มขึ้นถึง สามจุดหก มิลลิเมตรประหลอด ดอกเตอร์จางเน้นว่า แม้การลดลงของค่าความดันอาจดูเหมือนไม่มาก แต่หากเปรียบเทียบกับผลของการใช้ยา การลดความดันจากผักกะหล่ำถือว่ามีประสิทธิภาพที่น่าพอใจ ดอกเตอร์จางยังกล่าวเสริมว่า ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงมักใช้ยาลดความดันเพื่อทำให้ค่าความดันซิสโตลิกลดลงประมาณ สิบ มิลลิเมตรประหลอด แต่การบริโภคผักกะหล่ำปลีในชีวิตประจำวันสามารถเป็นทางเลือกในการปรับปรุงความดันโลหิตโดยไม่ต้องพึ่งยา ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับผักหัวรากและผลไม้ที่มีแร่ธาตุที่ช่วยลดความดันเช่น โพแทสเซียมและแมกนีเซียมผักกะหล่ำปลีแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่โดดเด่นมากกว่า ดังนั้นคุณหมอแนะนำว่า ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงควรเพิ่มผักในกลุ่มกะหล่ำปลีเช่น บรอกโคลีกะหล่ำปลีขาว คอลีฟลาเวอร์กะหล่ำปลีหัวใหญ่ และคะน้า ในอาหารประจำวันโดยเฉพาะการทานในช่วงกลางวัน ซึ่งอาจช่วยในการควบคุมความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังสามารถปรับสัดส่วนของส่วนผสมในซุปตามความต้องการส่วนตัว เพื่อความสะดวกในการรับประทานต่อเนื่องได้อีกด้วย มีเมนูดอกกะหล่ำมาแนะนำด้วยเช่น ข้าวผัดดอกกะหล่ำ ซุปดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำย่างเนยกระเทียม ดอกกะหล่ำผัดน้ำมันหอย แกงส้มดอกกะหล่ำ ลองไปทำทานกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ